7 ข้อที่คนโบราณกล่าวไว้ คุณอาจเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน คุณเคยได้ยินประโยคที่คุ้นหูของคนรุ่นปู่ย่าตายายไหม คู่กันแล้วคงไม่แคล้วกันหรอก เพราะคนเก่าแก่เชื่อว่า หากใครที่เป็นเนื้อคู่กันนั้น มักมีดวงและจิตสัมพันธ์กันอยู่ ไม่ว่าจะพบชาติไหนก็ย่อมกลับมาเป็นคู่ครอง รักกันเสมอ คุณและเขาอาจเป็นเนื้อคู่กันมาตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือเรียกง่ายๆว่าบุพเพสันนิวาสทำให้ได้กลับมาพบกันอีกครั้ง 7 ข้อที่คนโบราณว่าไว้ มีอะไรบ้างนั้น เรามาฟังไปพร้อมๆกันค่ะ ข้อที่ 1 แม้พบเจอกันครั้งแรก คุณและเขากลับสนิทสนมกันได้เร็ว เพราะเกิดจากความรู้สึกภายใน ที่ผูกพันกันมานาน ทำให้คุณทั้งคู่รู้สึกสุขใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้พบ ข้อที่ 2 คุณและเขามักมีความคิดที่คล้ายกัน ประหนึ่งว่าเป็นคนคนเดียวกัน มีใจตรงกันอย่างบอกไม่ถูก ในลักษณะที่มีความคิดคล้ายกัน การพยายามเลียนแบบจะเป็นเหมือนอีกคน ข้อที่ 3 คุณและเขาเข้ากันได้ดี เป็นส่วนที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน เปรียบเสมือนแจกันกับดอกไม้ เช่น คนหนึ่งมักใจร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ แต่อีกคนกลับกลายเป็นคนใจเย็นนิ่งดั่งสายน้ำ ข้อที่ 4 แม้คุณและเขาจะมีปากเสียงหรือทะเลาะกันคราวใด ก็ไม่มีทางทิ้งกันไปไหนพ้น สุดท้ายแล้วก็ปรับความคิดให้เข้าใจกันได้ดีดังเดิม ข้อที่ 5 ระยะทางไม่สามารถทำอะไรความรักของคุณทั้งคู่ได้ หรือแม้มีอุปสรรคใดมาขวางกั้น คุณและเขาก็อุ่นใจทุกครั้งที่นึกถึงกัน ราวกับว่าจิตใจผูกพันกันมากกว่าร่างกาย ข้อที่ 6 คุณและเขามีความสุขมากกว่าความทุกข์ที่ร่วมกัน บางครั้งไม่ต้องพูดเปล่งวาจา ก็สามารถรู้ได้ว่าอีกฝ่ายคิดอย่างไร เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าคุณและเขาใจตรงกันมานานแล้ว และข้อที่ 7 คุณและเขามักจะชวนกันเข้าวัดทำบุญ หรือทำสิ่งดีๆร่วมกัน เป็นผลบุญแต่ปางก่อนที่ทำให้ได้ย้อนกลับมาพบกันอีกครั้ง แต่หากความรักครั้งนี้ของคุณ อาจจะไม่ใช่เนื้อคู่กันมาก่อนในชาติที่แล้ว ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่ หรือสิ่งที่จะมาขวางความรักของคุณได้ ขอให้อยู่ด้วยกันอย่างเข้าอกเข้าใจ และหมั่นทำความดี อยู่คู่กันไปแบบนี้ ก็ถือเป็นความรักที่ดีแล้ว ศีลเสมอกัน วิธีดูเนื้อคู่ ที่พระพุทธองค์ทรงตรัสไว้ การเลือกเนื้อคู่จึงแยกออกเป็น4ข้อหลัก คือ 1. ศรัทธาเสมอกัน หากเรามีความเชื่อและศรัทธาในสิ่งเดียวกัน เราก็มีมุมมองในเรื่องเดียวกัน ข้อดีหลักๆก็คือ เราจะไม่ทะเลาะเบาะแว้ง และอยากเอาชนะค้าคานกันและกัน ไม่ถกเถียงเพื่อให้ความเชื่อของเราชนะอีกฝ่าย ทำให้ครองคู่กันอย่างอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากเรื่องศรัทธาเสมอกัน อีกอย่างที่สำคัญคือความชอบและรสนิยม หากตรงกันแล้วก็จะลดความขัดแย้ง ลดเรื่องที่ต้องทะเลาะในแต่ละวันไปได้ พระพุทธองค์ได้ชี้ทางสว่างให้กับคนที่จะมาเป็นคู่ครองกัน สองคนนั้นควรต้องมีความเชื่อเสมอกัน และไปในทิศทางเดียวกัน เช่น เชื่อในหลักศาสนาเดียวกัน เพราะถ้าไม่เชื่ออะไรที่เหมือนกัน ก็จะอยู่ด้วยกันแบบชีวิตไม่สงบสุขแน่นอน ทั้งนี้หากเป็นเนื้อคู่ประเภทคู่เวรคู่กรรมกันแล้ว ทั้งคู่ที่มาพบกันก็เพราะมีกรรมลิขิต วิบากกรรมได้กำหนดไว้แล้ว มีเป้าหมายให้คนทั้งคู่ มาชดใช้วิบากกรรมของคนทั้งคู่ ที่มีต่อกันให้หมดสิ้นกันไป ซึ่งจะนานหรือเร็วก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมนั้น จะหนักหรือจะเบา เมื่อหมดแล้วก็ต้องแยกย้ายกันไป หรือคู่ที่เลิกรากัน เปลี่ยนคู่บ่อยๆ ก็เป็นเพราะอาจจะเป็นเนื้อคู่กันในปางก่อนจริง มาเกื้อกูลกันบ้างในชาติปัจจุบันจริง แต่เมื่อบุญที่ทำร่วมกันมันมีน้อย ใช้บุญกันไปจนหมดแล้ว ไม่มีทำเพิ่ม ถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายจากกันไป ข้อ 2 มีศีลเสมอกัน ศีลเสมอกันเป็นสิ่งที่คนพูดถึงกันบ่อยๆ เวลาจะมองหาคู่ครอง ต้องให้มีศีลเสมอกัน อธิบายง่ายๆ คือคนที่รักษาศีล รู้จักยับยั้งชั่งใจ พากันไปสู่สิ่งที่ดีงาม ก็จะทำให้ชีวิตราบรื่น แต่หากสองคนนั้นมีศีลไม่เสมอกัน ก็เป็นเรื่องยากที่จะอยู่ด้วยกันได้ ในเรื่องศีลเสมอกัน ดูง่ายๆ คนที่ชอบทำบุญ รักษาศีล ถ้าเจอคู่ครองที่ไม่รักษาศีล หรือศีลน้อยกว่า เช่น ชอบการพนัน ตกเย็นคว้าขวดเหล้า หรือทำอาชีพที่ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็ย่อมไม่ฟังในสิ่งที่เราพูด เราตักเตือน ทำให้มีเรื่องขัดข้องหมองใจกันง่าย หากเราเจอคู่ที่มีศีลเสมอกัน พากันเข้าวัดทำบุญ ทำแต่ความดี ชีวิตย่อมเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน ไม่มีใครฉุดดึงชีวิตอีกฝ่ายให้ต่ำลง ข้อ 3 จาคะเสมอกัน คำว่าจาคะ มีความหมายว่า การสละสิ่งของและความสุขส่วนตัว เพื่อประโยชน์สุขแก่ผู้อื่น หมายรวมถึงการสละทิ้งกิเลส ละความโลภ ความเห็นแก่ตัว ความตระหนี่ ความใจแคบ และการเลิกละนิสัย ตลอดถึงความประพฤติที่ไม่ดี ที่ทำให้เกิดความเสียหาย จะเห็นได้ว่าคนที่มีจาคะย่อมเสียสละเพื่อส่วนรวมได้ มีความเอื้ออาทรต่อความทุกข์ยาก คอยให้ความช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เห็นแก่ตัว หากคู่ของเรามีจาคะไม่เสมอกัน คงเป็นเรื่องยากที่จะทำความเข้าใจ ว่าเพราะอะไรถึงต้องไปช่วยเหลือคนอื่น คงจะดีไม่น้อย หากเราเลือกครองคู่กับคนที่มีจาคะเสมอกัน เป็นคนใจกว้าง ชอบทำบุญ สามารถช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลตอบแทนได้เหมือนกัน เมื่อเรารักจะเป็นผู้ให้ ก็จะอิ่มอกอิ่มใจที่ได้ให้ แล้วยังสัมผัสถึงความสุขใจ เมื่อมองเห็นผู้รับยิ้มแย้มพอใจ ทำให้ความสุขของผู้ให้ทวีเพิ่มขึ้นอีกด้วย ข้อที่ 4 ปัญญาเสมอกัน ปัญญาเสมอกันคืออย่างไร พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อฤาษีลิงดำ พระอริยสงฆ์องค์หนึ่งของเรา ครั้งหนึ่ง ท่านได้ตอบคำถามให้กับลูกศิษย์ เมื่อลูกศิษย์คนนั้นถามท่านว่า ปัญญาคืออะไร ท่านจึงได้เมตตาตอบไปว่า ปัญญา ความหมายทั่วไป แปลว่าความรู้ที่เกิดขึ้นจากการพินิจพิจารณา แปลว่าความเฉลียวฉลาดก็ได้ มิใช่รู้อย่างเดียว ต้องนำเอาความรู้ที่ได้นั้น มาพิจารณาด้วย มิใช่ฉลาดอย่างเดียว ต้องมีเฉลียวใจด้วย พระพุทธองค์ตรัสไว้ ในเรื่องของการที่จะมาเป็นคู่ครองกัน ต้องมีปัญญาเสมอกัน ถ้าใกล้เคียงกันมาก ก็จะยิ่งมีความสุข ความเจริญ ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จ เนื่องด้วยความรู้ ความเชี่ยวชาญ ที่ทั้งคู่มี ได้เกื้อหนุนกันและกัน ไม่เพียงแต่ศีลเสมอกัน การมีศรัทธาเสมอกัน จาคะเสมอกัน และปัญญาเสมอกัน ก็จะช่วยนำพาให้คู่ครอง คิดเห็นในเรื่องเดียวกัน มีความเชื่อในแบบเดียวกัน ครองคู่กันอย่างมีความสุข ยากต่อการทะเลาะเบาะแว้ง วิธีดูเนื้อคู่และการเลือกคู่ครองที่เหมาะสม จึงจำเป็นต้องอาศัยทั้ง4ข้อนี้เป็นสำคัญ